ก็เหมือนที่ครูสอนหลักเรานั่นแหละ
สะโพก
ทำได้หมดแล้ว เนี่ยเธอเอาไปสิบสองแบบครูถามเธอไปขายในท้องตลาดเนี่ยถ้าเราไปทำขายเนี่ยได้เป็นร้อยร้อยแบบเลยลูก
อืม
แค่เรามีไอเดีย เพราะว่าถ้าเธอไม่จำหลัก บางคนก็ไม่สอนหลักอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนตัวนี้แต่เขาไม่บอกเธอว่าตัวนี้มาจากอะไร
อืม
เธอก็จะจำไงจะจำแค่ว่าฉันจะทำตัวนี้จะจำเฉพาะตัวนี้หนึ่งถึงสองลากไปเรื่อยเปื่อย เข้าใจป่ะมันไม่ใช่หลักการจำที่ถูกต้องและนาน
ใช่ ต้องรู้ที่มาที่ไป
แต่ถ้าเรารู้อุ๊ยอันนี้มันก็กระโปรงนี่แหละวะแค่ตรงข้างบนเราตัดต่อตามใจฉันและข้างล่างฉันก็เป็นจีบรูดเหมือนที่ครูสอนจีบรูดเธอทำอะไรเธอก็ตัดและอ้าออกไปให้มันมีเนื้อที่รูดจบ แค่นี้ถ้าเราจำหลักได้ไม่มีทางที่เธอทำอะไรไม่ได้อะต่อสะโพกอุ๊ยฉันเอาต่อแหลมเพราะว่าคุณครูบอกต่ออะไรก็ได้ฉันเอาแหลม
อ่ะสะโพกบนเหรอ มันจะต่
พอแหลมเสร็จฉันจะเอาทวิตเธอก็ไอ้ตรงล่างนะมาตัดเป็นทวิตก็แทรกไปสิตามที่ครูบอก ได้หมดนี่ไงโอ้ครูวาด everything
ำจานค่ะ
แกไปหาในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมยังได้เลย ไม่ถ้าหนูเอาสูงกว่าเกต สมมติรอยต่อหนูสูงกว่าเกตหนูต้องปิดเกตก่อน อ่าสมมติว่าหนูบอกว่าอุ้ยครูขาอันนี้ดูต่ำหนูจะดูเตี้ยหนูจะเอาตรงนี้หนูก็ขีดตรงนี้ไงหนูก็จำเป็นต้องปิดเกตก่อนเพราะว่ามันจะเหนือเกตไงอย่างเงี้ยมันจะเหนือเกตอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดเราต่ำลงมาก็ไม่ต้องปิดอะไรเนาะ
ไม่ต้องปิดหนูจะเย็บก็ได้นี่ไงครูวาดไว้ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยลูกเจอมีก็ได้
อ๋อ ค่ะ จันค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยต่อที่สะโพกบนหรือล่างอันไหนจะสวยกว่า
ไม่ขึ้นอยู่กับรูปร่างเธอ ไม่มีใครบอกว่าอะไรสวยกว่ามีแต่เราบอกแต่บางคนบอกไม่สวยแต่เราจะใส่ใครจะทำไมนึกนึกออกไหมฮะ
เราใส่แล้วอันไหนสวยแล้วก็เอา เราเห็นว่าเราสวย
ฉันสวย ฉันจะสวยไงอืมเดี๋ยวครูทำให้ดูสมมติว่าคุณครูจะทำเป็นทวิตตัวนี้แต่คุณครูจะ ทำแบบเป็นต่อ คือหนูอย่าไปคิดมากลูกหนูจะต่อข้างหน้าแล้วไม่ต่อข้างหลังก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าเราขี้เกียจไงคะเออนึกออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวไม่ตรงกัน
เราก็อย่าไปแคร์สื่อ
ยังไม่ตรงกันอีก
เนี่ย ถ้าหนูตัดอันนี้ก็จะเป็นตัวต่อ
ใช่พี่เวลาตกต่อไปข้างหลังนี่ต้องระวังเลย
หนูอย่าไปคิดมากลูกการทำงานทั้งหลายแหละเหมือนที่คุณครูบอกประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่คนอื่นตัดสินไม่ใช่เรา เพราะว่าคนอื่นเขาจะเป็นคนที่จะเลือกใส่ของเราลูกค้าจะเป็นคนตอบรับเราเองเราเย็บไม่สวยหรอกแต่ลูกค้าชอบเราที่มานั่งคุยด้วยเขาก็มาซื้อ นี่เรื่องจริงนะคุณครูไปขายของจตุจักรอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาซื้อหรอกมาเมา แล้วก็พอเมาไปมามาครูก็ชักชวนขายก็ซื้อ คือชอบอะอยากมาคุยกับคนนี้มาทุกเสาร์เลยเงี้ยบางทีก็ไม่มาซื้อนะนั่งคุยอยู่นั่นนะมีความสุขที่ได้คุยกับครูอะไรเงี้ยเขาก็โอเคนี่คือชิ้นต่อสะโพก คราวนี้ตรงนี้ครูจะทำทวิต หรือว่าถ้าเธอไม่ทำทวิตถ้าทำทวิตก็คือตัดยังไงขาด ถูกไหมลูกเราก็จำหลักสิถ้าทวิตตัดขาดแล้วแทรกเท่าไหร่
สิบสี่
สิบสี่ถ้าเราไม่ทำตัดขาดเราจะทำเป็นย้วยลูกก็ตัดมาอย่าอย่าไปขาด นี่สมมติครูจะทำย้วยนะ ไม่สอนไม่ได้ทวิตถ้าขาดเดี๋ยวมันหมดเลยไงเดี๋ยวค่อยตัดเนาะ เอาย้วยก่อนเพราะยังไม่ขาด ถ้าทวิตเดี๋ยวให้มันขาดได้ ชอบย้วยมากย้วยน้อยก็เลือกเอาลูกเนี่ยแล้วก็แห่เห็นไหมแล้วก็แทรกกระดาษ
นี่ตรงๆนะ
นะพอเรามาพอเรามาเย็บต่อตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันมีน้ำหนักของมันที่เราแทรกผ้ามันก็จะทิ้งเป็นหลอนอย่างที่บอกว่าสวยมาก
อาจารย์อันนี้การตัดเป็นตรงๆเลยใช่ไหมคะ
นะกูอยากตัดอะไรกูก็ตัดใช่แต่ตัดตรงๆก็คือบอกแล้วมันเป็น
ไม่ได้ผ่าไม่ได้ไม่สนใจจีบว่าผ่าครึ่งจีบ
เอ อ อันอันนี้อันนี้คือเป็นแบบย้วยนะคุณครูก็เลยไม่สนใจอะไรคุณครูสนใจแต่ตรงที่มันจะย้วยโอเคป่ะแต่ครั้นี้ถ้าเป็นทวิตปุ๊บก็คือขาด
ค่ะ
ขาดแล้วก็แทรกไปสิบสี่
อืม
สิบสี่สิบสี่แต่ถ้าบอกว่าครูขาหนูก็อยากได้ทวิตด้วยย้วยด้วยว่าไงแจ็คแป๊บนะลูก
ค่ะ
มีสองแทรกโฆษณาทวิตเราก็แทรกแต่หนูไม่จำเป็นว่าสิบสี่กับสิบสี่ ถ้าหนูอยากให้ข้างล่างย้วยเอ๊
อืม
หนูสิบสี่เฉพาะข้างบน นึกออกไหมเหมือนเมื่อวานเราทำกระโปรงจีบแล้วก็ย้วยเอาสิบสี่ข้างบนข้างล่างสักสิบแปดข้างล่างจะได้ย้วยไง
อืม
เออใช่ดีไซน์เอาเองไงลูกต้องคิดต้องคิดเพราะว่าถ้าสมองเราเป็นดีไซน์เราก็ต้องทำบุญเยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเออ ถ้าเป็นจีบรอบเราก็เอาเอาเข้ามาหน่อยจีบรอบไงจีบรอบเออถ้าเป็นจีบรูดก็อ้ามันไปเลยอยากรูดเท่าไหร่อ้าเลยอ้าเลย เนี่ยจีบรูดได้ด้วย เออไม่เห็นมีอะไรยากเลยก็เหมือนที่เราเรียนทั้งหมดถ้าเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวก็วัดตรงนี้ วัดตรงนี้ว่าได้กี่เซนแล้วก็วัดข้างหลังว่าได้กี่เซนแล้วก็เอามันมาหารด้วยหารด้วยหกจุดแปดเออสองแปดไม่ได้ชี้ใช่ไหมกำลังกังวลใจว่าได้ชี้ยังลูก
จุดแปด เออหอจุดสอง
ถ้าไม่มีชี้ทำไม่ได้ เดี๋ยวรอรวมกับเสื้อเลยเนาะ เพราะว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะทำเราก็เอาเอาเส้นนี้รวมกับเส้นหลังแล้วก็หารด้วย หกจุดสองแปด เราก็ทำรัศมีแล้วก็หน้าสั้นหลังยาวแล้วก็มาเย็บวนเลยอืม ใช่แล้วเราก็เป็นวนเลย เนี่ยแค่นี้เองเดี๋ยวเราทำแค่นี้ก่อนนะคะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครูไม่เลือกหมดตัวเดียว
แทรกนี่ก็ได้เนาะ
ตัวเดียว
มันมีช่องว่างอยู่
ออสอนไปตั้งเยอะเอาตัวเดียว
มักน้อย
เขาเรียกว่ากระโปรงต่อโยก อืม
ต่อยกอยู่
แต่ไปโยกตรงไหนก็ได้หรือกระโปรงต่อแนวขวางถ้าภาษาไทยเนาะอืม
โอเคอีก
แต่ได้หนูจะตัดอยากยังได้เลยลูกอยากเป็นลูกๆไงแต่คิดถึงคิดถึงวิธีเย็บ เอ๊ะคิดมากแกคิดถึงที่แกจะเย็บ